รีวิวติดฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม Ultra Clear นะครับ กับรถ Toyota Fortuner Ceramic Top Series ของ สาม เอ็ม เกรดพรีเมียมระดับ Clear Vision ภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืน สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear เคลียร์ทั้งกลางวัน เคลียร์ทั้งกลางคืน มืดนอกสว่างใน เคลียร์คัดชัดเจน ป้องกันรังสี ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่รบกวนสัญญาณ จี พี เอส และ Easy Pass ยิงผ่านได้สบายในยามขับขี่ รอบคันเป็นเบอร์ ไอ อาร์ หนึ่งห้า ความเข้ม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความเป็นส่วนตัวเข้มพอดีไม่มืดจนเกินไป แต่กันร้อนเต็มประสิทธิภาพ แผ่นด้านหน้าใช้เป็น ไอ อาร์ สามสิบห้า ความเข้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้ความใสสว่างแต่ตัดความร้อนได้ดี เหมาะกับรถที่ชอบใช้ในเวลากลางคืน นี่คือสุดยอดเทคโนโลยีด้วยอนุภาคนาโนเซรามิกขนาดแท้ ทำให้ clear cut ชัดเจนเข้มแค่ไหนก็เคลียร์ เนื้อฟิล์มไม่ขุ่นไม่เงา ภายนอกดูเข้มแต่ภายในชัดสบายตา ปกป้องเฟอร์นิเจอร์ภายในรถรวมถึงรังสี ยู วี ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้ผิวของเราเสียและเกิดมะเร็งผิวหนัง ลดความร้อน เปิดแอร์เย็นไวขึ้น ขับขี่แบบไม่แสบแขนแสบตา ทัศนวิสัยกลางคืนยอดเยี่ยม ขับง่ายไม่มัวไม่สะท้อน เพิ่มความเป็นส่วนตัวแบบดูไม่อึดอัดรถดูสวยดูหรูขึ้นทันที หลังติดตั้ง หากท่านใดสนใจนะครับ ทักสอบถามที่ Inbox ได้เลยนะครับ MarvinMax Audio จังหวัดขอนแก่น ตัวแทนจำหน่ายฟิล์มกรองแสง สาม เอ็ม อย่างเป็นทางการ